จดจำตำบลของหนู
สวัสดีค่ะลุงแอด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตำบลแม่นาท่ม อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากค่ะลุงแอด ครอบครัวของหนูมีความสุขมาก โดยเฉพาะที่คุณยายของหนูจะเล่านิทานให้ฟัง มันเป็นความสุขและความทรงจำที่ดีมาก และหนูก็จะรู้สึกดีมากที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณยาย ที่บ้านหนูทุกวันนี้ บรรยากาศรายล้อมไปด้วยความสดชื่น ทุ่งนามากมาย และอากาศดีตลอดทั้งปีเลยค่ะลุงแอด หนูรู้สึกได้ว่าเวลาที่ได้อยู่ในท้องทุ่งนา สบายอารมณ์เป็นอย่างยิ่ง แถมยังมีกิจกรรมกับคุณยาย และได้ประสบการณ์ต่างๆจากคุณยายเสมอค่ะลุงแอด
ทางโรงเรียนได้ทำกิจกรรม โครงการธนาคารขยะนี้ก็เริ่ม ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเพื่อจะ ปลูกฝังจิตสำนึกของเด็กให้อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ
ความสงบสุขและความอบอุ่นของครอบครัวทำให้หนูมีความสุขมาก ธรรมชาติก็เช่นกัน ถ้าเราช่วยกันรักและดูแลธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะมอบสิ่งที่ดีกลับมาสู่มนุษย์ เช่นกันใช่ไหมคะลุงแอด
เห็นน้องๆเยาวชนมีจิตใจรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในตำบลของน้องๆเช่นนี้ลุงแอดก็ดีใจนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนน้องๆให้ช่วยกันเขียนเรียงความดีๆเกี่ยวกับธรรมชาติในตำบลของหนูส่งมาประกวดกันนะครับ
จดจำตำบลของหนู